สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องเฟสจัง ชาแนล นะคะโลโก้โลโก้โดนอีกแล้ว จะเพิ่งเบื่อกันนะ ช่วงนี้ลงคลิปบ่อยหน่อย ก็วันนี้เรียนทั้งวันเลยแล้วทีนี้ปกติตอนเรียนเราจะถ่ายคลิปใช่ไหมแต่วันนี้ ยายดันไปนากับตาก็เลยถ่ายตอนเรียนเสร็จแล้ว ก็ตอนแรกแกบอกว่ายายจะมาช่วงเย็นๆ ก็เลยเหรอ จะนอนค่อยถ่ายดีกว่า ก็ไม่เอาอ่ะ เพราะว่า วันนี้ สนุกสุดๆไปเลย ได้ไปเล่นกับเพื่อนได้ทำนู่นทำนี่แบบโคตรสนุก มีคนขายของ ก็ช่วงเนี้ยช่วง ใช่ไหมคะทุกคน ก็ อยากจะขอเป็นกำลังใจนะคะคนที่ ให้เป็นกำลังใจให้คุณหมอพยาบาลนะคะ เขา เป็นนักรบของพวกเราค่ะ ตอนนี้ ของเราก็คือพยาบาลค่ะ ตอนนี้พยาบาล เหนื่อยค่ะ ก็จะขอให้ทุกคนนะคะเคอร์ฟิวหยุดเชื้อเพื่อชาติ แล้วก็ ทำตาม ทำตาม social distancing ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ อยู่กับป้าทั้งวันเลยเหนื่อยก็ เรียนเรียนจนเหนื่อยอะเรียนแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนพร้อมแห้งแรงน้อยกิน โอ้ยเบอร์พูด ก็คือแบบกินน้ำรัวๆเลยอะ วันนี้พักตอนกินข้าวเที่ยงแล้วก็ เรียนกับเพื่อนสองชั่วโมงนะสองชั่วโมงเด้อ ก็จะออกไปเล่นอีกแล้ว ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ หมอพยาบาลทุกคนก็ สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ ทุกคนก็เราก็อยู่เชื้อเพื่อชาตินะคะแล้วก็ไม่ได้ออกไป หาแบบออกไปนอกโน่นนอกนี้นอกนั้นไม่ได้ไปไหน นะคะแล้วก็ social distancing เหมือนกันครับ กักตัวอยู่แต่บ้านนะคะทุกคนวันนี้เราก็ ไม่ได้ออกไปไหนเลยเนาะ เอ้ยถามว่าเอายังไม่อยู่หรอเรียนไหนๆก็เรียนใน iPad มาค่ะ ก็เรียนใน iPad มาทุกคน เรามีกิจกรรมจะให้ทุกคนเล่น ก็คือใครเคยเล่นบ้างแบบเนี้ย ชูนิ้วขึ้นมา ชูมือขึ้นมาทั้งสองมือนะแล้วก็ กำ กำแบกำแบแบกำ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  ไม่ได้อะ ใครทำ มองทำไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรา ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป กดติดตามด้วยนะคะเขาอยากติดตามถึงหนึ่งพันเร็วๆเขาจะได้กล้องมาถ่ายให้ทุกคนดู ได้ยินเพลงไม่ได้เลยเต้นตลอด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ อย่าลืม อย่าลืมจริงๆนะ ยินทอนขายถ่ายคลิปเสร็จมาเลยค่ะ